สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของ เสี่ยเล็กนะครับ ผู้ใหญ่หน่องนะครับ ที่หน้าเทศบาล ตำบลไทรขาวนะครับ แปลงนี้แปลง ทุเรียน 400 กว่าต้นนะครับ ที่เสี่ยเล็กนะครับได้นำ ชุดไม้แพลนนะครับ 1 3มาฉีดพ่นบำรุงทุเรียนนะครับ ที่ใบเหลืองไม่สมบูรณ์นะครับ ไป 2 รอบนะครับ แล้วใบเขาเริ่มสมบูรณ์ครับ แตกยอดรัด ใบอย่างสมบูรณ์ใบเขียวขึ้นนะครับ จากใบเหลืองๆนะครับ เนี่ยแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่น้ำค่อนข้างที่จะแฉะนะครับ เป็นดินเหนียว ซะส่วนใหญ่นะครับทำให้น้ำ ไม่ค่อยระบายได้ดีนะครับทำให้ทุเรียน รับไนโตรเจนเกินนะครับ ใบเหลือง ระบบรากมีปัญหานะครับแต่หลังจากฉีดพ่นไป2 รอบนะครับ ใบทุเรียนเริ่ม เขียวสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้นำสารปรับปรุงบำรุงดินไม้พกินพัดจำนวน 3 ตันมาส่ง เสี่ยเล็กนะครับ ต้นนี้นะครับที่แรกใบเหลืองๆงงๆนะครับ ไม่รัดยอดใบไม่แตกนะครับ ยอดไม่ไหลนะครับพอฉีดพ่นไปแล้วก็ใส่สารปรับปรุงบำรุงดินไปนะครับ ตอนนี้ใบของเขาเริ่มแตกนะครับ ยอดรัดมา ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับที่ใบเหลืองใบร่วงหมดนะครับ หลังจากใส่สารปรับปรุงบำรุงดินไปแล้วก็ฉีดพ่นครับ ใบเขาเริ่มแตกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นการฟื้นฟูระบบรากดินต้นเซลล์ของทุเรียนที่โทรมนะครับ ให้ฟื้นขึ้นมานะครับโดยอาหารที่อยู่ในไมพาวเซตและไมพาวกินพัดของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่เรามาส่งวันนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามาจัดส่ง ให้กับเสี่ยเล็กนะครับจำนวน 3 ตัน 60 กระสอบนะครับ หลังจากใช้ดี เล็กเขาก็สั่งมาใช้ บำรุง ทุเรียนของเขากันต่อไปครับหมดแล้ว ท่านใดที่มีปัญหานะครับ เรื่องทุเรียนใบไม่รัดยอดไม่ไหลใบไม่เดิน หรือว่าอาการที่ต้นทุเรียนนะครับ หรือพืชไร่สวนไม่กินอาหารนะครับ ใบเหลืองๆใบเฉาไม่ฟื้นนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เรายินดีคำปรึกษาและแนะนำนะครับ และถ้า ท่านได้นำสารปรับปรุงบำรุงดินไม้พกินพัดและไม้พเซตของเราไปใช้นะครับ ในการฟื้นฟูพืชไร่สวนของท่านนะครับส่วนท่านจะ มี ความสมบูรณ์เขียวและก็ได้ผลผลิตที่ดีอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ